สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้บทที่สาม การย้อมผ้ามัดหมี่ให้สีคงทนและสีไม่ตกค่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ เนื้อหาในบทที่สามนะคะ จะพูดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา การย้อมสีเส้นไหม การฟอกสีเส้นไหม แล้วก็การลอกกาวค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เป็นศิลปะการทอผ้าพื้นเมืองชนิดหนึ่งที่ทำมานานนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางท้องที่นะคะ ในเขตภาคกลาง เช่น จังหวัดสุพรรณบุรี อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี และชัยนาทนะคะ วิธีการทำผ้ามัดหมี่นะคะ คือการมัดด้ายให้เป็นลายที่เส้นพุ่งหรือเส้นยืนนะคะ ด้วยเชือกนะคะ แล้วนำไปย้อมสีนะคะ เพื่อให้สีและลายตามที่เรากำหนดนะคะ แล้วนำมาทอเป็นผ้านะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ในบ้านเราส่วนใหญ่นะคะ นิยมทอด้วยผ้ามัดหมี่เส้นพุ่งนะคะ แต่มีบางจังหวัดนะคะ ที่มีการทอผ้ามัดหมี่โดยใช้เส้นยืนนะคะ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ราชบุรี เพชรบุรี ส่วนใหญ่นะคะ เป็นชาวเขา ซึ่งเป็นผ้าสิ้นมัดหมี่นะคะ จังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี เป็นต้นนะคะ บางแห่งนะคะ จะมีการทอผ้ามัดหมี่สลับกันกับลายขิดนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้แก่ผ้ามัดหมี่นะคะ ผ้าไหมนะคะให้มากขึ้นนะคะ ส่วนผ้ามัดหมี่จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีชื่อเสียงทั้งในด้านความงามของเส้นไหมนะคะ ลวดลายนะคะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเขมรนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ จะประกอบไปด้วยผ้ามัดหมี่แบบเส้นยืนนะคะ คือมัดหมี่ที่มีการมัดเส้นด้ายนะคะ เฉพาะที่ใช้เป็นเส้นยืนนะคะ ส่วนเส้นพุ่งจะย้อมให้เป็นเส้นสีพื้นเพียงสีเดียวนะคะ โดยไม่มีการมัดลวดลายใดๆเลยนะคะ ลวดลายของมัดหมี่ชนิดนี้นะคะ จะปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ เมื่อนำเส้นยืนมาขึงโยงยึดเข้ากับกี่นะคะ เรียบร้อย พร้อมที่จะทอแล้วนะคะ แม้ว่าจะยังไม่นำเส้นพุ่งมาสอดทอเลยก็ตามนะคะ สองนะคะ มัดหมี่เส้นพุ่งนะคะ คือมัดหมี่ที่ย้อม มัดย้อมเส้นด้ายนะคะ เฉพาะที่ใช้เป็นเส้นพุ่ง ลวดลายที่เกิดจากการมัดย้อมนะคะ จะปรากฏให้เห็นได้ก็ต่อเมื่อทอออกมาเป็นผืนผ้าสำเร็จแล้วเท่านั้นนะคะ สามนะคะ มัดหมี่สองทางนะคะ คือมัดหมี่ที่ต้องมัดย้อมเส้นด้ายทั้งสอง เส้นยืนและเส้นพุ่งนะคะ ด้วยความประณีตและซับซ้อนเป็นอย่างมากนะคะ จะต้องมีการคำนวณมาตราวัดของช่างทอเองนะคะ เพื่อให้การมัดย้อมเส้นยืนและเส้นพุ่งนะคะ มีลวดลายตรงตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อนำมาทอเป็นผืนผ้านะคะ ในขณะที่การทอนั้นจะต้องมีความระมัดระวังนะคะ มากนะคะ ต้องคอยขยับเส้นพุ่งที่ทอให้ตรงกับลวดลายที่มัดย้อมไว้ก่อนนะคะ แล้วบนเส้นยืนนะคะ จึงทำให้มัดหมี่ประเภทนี้มีราคาสูงมากนะคะ สีพันไม้ที่นำมาย้อมนะคะ สีพันไม้หรือสีธรรมชาตินะคะ หมายถึงสีที่ได้จากการสังเคราะห์หรือสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ โดยผ่านการวิเคราะห์ส่วนประกอบ กรรมวิธีการผลิตความบริสุทธิ์และอื่นๆ ข้อสังเกตผ้าไหมที่ย้อมด้วยสีธรรมชาตินะคะ จะมีสีอ่อนและมีสีคงทนต่อการตกมากกว่าสีสังเคราะห์นะคะ โทนสีย้อมธรรมชาติจากพันไม้นะคะ กลุ่มสีเขียวนะคะ จะเป็นพืชที่สีย้อมในโทนสีเขียวได้แก่ใบหญ้าหวาน ใบติ้วขนหรือติ้วแดงนะคะ ใบสาบเสือ ใบขี้เหล็กฝรั่ง ใบขี้เหล็กบ้าน ใบมะลิ ใบจามจุรี ใบฟ้าทลายโจรเป็นต้นนะคะ กลุ่มสีน้ำตาลนะคะ ได้แก่ใบสะเดา กาบมะพร้าวแห้ง เปลือกมัน เปลือกมังคุด เปลือกต้นเพกา ผลมะเกลือดิบนะคะ เปลือกต้นรกฟ้า เปลือกต้นหรือใบยูคาลิปตัสนะคะ ใบหรือเปลือกต้นหูกวางนะคะ เปลือกต้นกงกาง เปลือกต้นสนทะเลเป็นต้นนะคะ กลุ่มสีเทาและสีดำนะคะ ได้แก่ เปลือกต้นยูคาลิปตัส เปลือกต้นสมอแก่นะคะ ใบหูกวางสด ใบสาบเสือ ใบสะเดา เปลือกผลมะพร้าว เปลือกต้นรกฟ้า เปลือกต้นกระโดน เปลือกต้นตะแบก เปลือกหรือเนื้อมะกอก ผลคนทา ผลมะเกิม ผลมะเกลือ ใบมะยมป่า ลูกสมอ หิน เปลือกต้นหรือผลของสมอไทย ลูกสีพับ ลูกกระจาย ผลตับเต่าต้น ใบปู่เจ้า ใบหมาก เป็นต้นนะคะ กลุ่มสีแดงนะคะ ได้แก่เปลือกต้นสมอ รากยอป่า เปลือกรากยอบ้าน ด่างไม้เหมือด ผลคำแสด รากหรือเมล็ดคำป่า ดอกคำฝอย เนื้อใบแฉลบแดง ใบเทียนกิ่ง แก่นฝาง เนื้อหุ้ม เมล็ดพุดเป็นต้นนะคะ กลุ่มสีเหลืองจะเป็นหัวขมิ้นชัน ต้นแก่นต้นขี้เหล็ก แก่นต้นการก้านเหลือง แก่นต้นหม่อน ใบเสนียด แก่นต้น สุพรรณิกา รากเล็บรอกนะคะ ใบยูคาลิปตัส รากหรือเปลือกหรือเนื้อไม้หรือใบยอบ้านนะคะ เปลือกมังคุด เปลือกต้นมะพุดเป็นต้นนะคะ กลุ่มสีน้ำเงิน รากหรือใบต้นคาม ใบหอม ใบแม็ก เปลือกต้นลูกว่า เปลือกต้นว่า ดอกอัญชัน เป็นต้นนะคะ ขั้นตอนการผลิตนะคะ การเลี้ยงไหมนะคะ ชาวบ้านจะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยงตามขั้นตอนที่ได้รับการสื่อสารสืบสานนะคะ จากบรรพบุรุษนะคะ ขั้นตอนที่สองจะเป็นการตีเกลียวนะคะ หรือว่าการกวักไหม ขั้นตอนนี้จะเป็นการทอทอผ้าไหมให้มีคุณภาพนะคะเพื่อให้ได้เส้นไหมที่มีความสม่ำเสมอนะคะ จะต้องมีการกวักไหมที่ดีนะคะ การค้นนะคะ เป็นขั้นตอนการแยกเส้นไหมนะคะ แยกเส้นไหมเป็นเส้นพุ่งหรือเส้นยืนนะคะ เส้นพุ่งและเส้นยืน ก่อนนำไปสู่การย้อมหรือทอนะคะ ซึ่งต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้ได้ขนาดความยาวของเส้นใยเท่ากันนะคะ การควบคุมความตึงของเส้นใยให้สม่ำเสมอนะคะ การมัดนะคะ ขั้นที่สี่ ขั้นนี้จะเป็นขั้นตอนการสร้างลายด้วยมัดลายที่เราคิดค้นไว้นะคะ ด้วยเชือกฟางก่อนนำไปย้อมสีตามที่ต้องการนะคะ ขั้นตอนที่ห้าจะเป็นขั้นตอนการย้อมนะคะ เหมือนกับการย้อมสีทั่วไปนะคะ แต่ต้องนำส่วนต่างๆของพืชมาแช่น้ำและนำไปต้มให้ได้สีตามที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ ก่อนที่จะนำสีเส้นไหมนะคะ ไปย้อมให้เกิดความสวยงามนะคะ ขั้นตอนที่หกจะเป็นการทอผ้าไหม เป็นขั้นตอนการนำเส้นพุ่งนะคะ ที่มีการสร้างลายไปทอกับเส้นยืน โดยใช้กี่ทอผ้านะคะ ด้วยวิธีการสอดเส้นพุ่งให้ขวางไปกับเส้นยืน โดยกระทบกับเฟือมทอผ้าทีละเส้นทีละเส้นนะคะ จนกว่าจะได้ออกมาเป็นผืนผ้านะคะ ในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความชำนาญและความอดทนเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปจะเป็นการย้อมสีเส้นไหมนะคะ การย้อมสีเส้นไหมนะคะ จะต้องมีการลอกกาวไหมหรือการฟอกไหม ซึ่งหมายถึงการทำความสะอาดเส้นไหม ด้วยการกำจัดส่วนของซีซีริซินนะคะ ที่มีลักษณะเป็นสารเคลือบสีเหลืองทึบ หรือมีสีขาว ไหมดิบจะมีทั้งสีเหลืองและสีขาวขึ้นกับขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะคะ อาออกจากเส้นไหมเพื่อเตรียมเส้นไหมก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปย้อม ถ้าหากไม่มีการกำจัดสารดังกล่าวออกนะคะ หากเรานำไปย้อมเลยเนี่ยจะทำให้ย้อมติดสีต่างๆได้ยากนะคะ โดยจะได้เส้นไหมที่ผ่านการลอกกาวจะมีลักษณะสีขาว มันวาวอ่อนนุ่ม สามารถย้อมติดสีต่างๆได้ดีนะคะ การฟอกย้อมสีไหมนะคะ ขั้นตอนการฟอกย้อมสีไหมนะคะ จะต้องมีการเตรียมใจไหม เตรียมสารช่วยย้อมนะคะ การย้อมสีจะมีสองวิธีก็คือการย้อมสีธรรมชาติ และสีสังเคราะห์หรือสีเคมี การเลือกวัสดุย้อมสีนะคะ การฟอกกาวนะคะ จะมีการฟอกกาวสองวิธีก็คือการลอกกาวไหมด้วยด่างสารเคมี และด่างสารธรรมชาตินะคะ ต่อไปจะเป็นการลอกกาวไหมนะคะ การลอกกาวไหมนะคะสำหรับกลไกการลอกกาวไหม จะเกิดจากสภาวะของซีลิซินนะคะ เมื่อถูกน้ำจะได้รับอุณหภูมิสูงนะคะ จะเกิดการอ่อนตัวพร้อมกับในสารละลายจะเติมโซดาแอชนะคะทำให้เกิดสภาวะเป็นด่าง เกิดการละลายของซีลิซินนะคะ ที่เป็นกาวเคลือบเส้นไหมหลุดออกนะคะ นอกจากนั้นการเติมสารกันด่างนะคะ ที่เป็นภาษาเรียกของชาวบ้านนะคะ หรือว่าสารจำพวก wetting agent นะคะ ที่ทำหน้าที่ช่วยนำพาสารเคมีแพร่กระจายเข้าสู่ภายในเส้นใยได้ดี ทำให้สามารถลอกกาวไหมได้หมดจดนะคะ แบ่งออกเป็นสองวิธีนะคะ ก็คือการลอกกาวไหมด้วยน้ำด่างธรรมชาติ วิธีที่สองจะเป็นการการลอกกาวไหมด้วยสารเคมีนะคะ สารช่วยย้อมนะคะ สารช่วยย้อมนะคะ จะมีสารช่วยย้อมเคมีมอร์แดนนะคะ แล้วก็สองก็จะเป็นสารช่วยย้อมธรรมชาติมอร์แดนธรรมชาตินะคะ เรามาดูสารช่วยย้อมเคมีมอร์แดนก่อนนะคะ วัตถุธาตุที่ใช้ผสมสีเพื่อให้สีติดแน่นกับผ้าที่ย้อมส่วนใหญ่นะคะ เป็นเกลือของโลหะของพวกอลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง ดีบุก โครเมียม สำหรับมอร์แดนที่แนะนำที่ใช้สำหรับการย้อมระดับอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะคะ เป็นสารเคมีเกรดการค้าที่มีราคาถูกคุณภาพเหมาะกับงานนะคะ สารมอร์แดนที่ใช้กันทั่วไปคือสารส้มนะคะ มอร์แดนอลูมิเนียมนะคะ จะช่วยจับยึดสีกับเส้นด้ายและช่วยให้สีสดสว่างขึ้น มักใช้กับการย้อมสีน้ำตาลเหลืองและเขียวค่ะ จุนสีนะคะ มอร์แดนทองแดงนะคะ ช่วยให้สีติดและเข้มข้น ใช้กับการย้อมสีเขียวกับสีน้ำตาลค่ะ ฟอรัสซัลเฟตนะคะ มอร์แดนเหล็กนะคะ เหล็กจะช่วยให้สีติดเส้นด้ายและช่วยเปลี่ยนเฉดสีธรรมชาตินะคะ เดิมจากเพื่อเป็นสีโทนขาวถึงดำค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสารช่วยย้อมธรรมชาติ มอร์แดนธรรมชาตินะคะ สารประกอบน้ำมันธรรมชาติที่ช่วยในการยึดสีและบางครั้งทำให้เฉดสีเปลี่ยนนะคะ เช่นสีน้ำปูนใส น้ำด่าง น้ำโคลน น้ำบาดาลนะคะ น้ำปูนใสนะคะ ได้จากปูนขาวที่ใช้กินกับหมากนะคะ หรือทำจากปูนจากการเผาเปลือกหอยนะคะ น้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้านะคะ ได้จากขี้เถ้าพืช เช่น ส่วนต่างๆของกล้วย ต้นผักขม เปลือกของผลนุ่น กากมะพร้าวเป็นต้นนะคะ กรดนะคะ ได้จากพืชที่มีรสเปรี้ยว เช่น น้ำมะนาว น้ำใบหรือฟักส้มป่อย น้ำมะขามเปียก เป็นต้นนะคะ น้ำบาดาลนะคะ หรือน้ำสนิมเหล็ก น้ำสนิมจะช่วยให้สีเข้มข้น ให้เฉดสีเทาถึงดำนะคะ เหมือนมอแนนเหล็กนะคะ น้ำโคลนนะคะ จะช่วยให้ได้โทนสีเข้มขึ้น หรือโทนสีขาวดำ เช่นเดียวกับน้ำสนิมนะคะ สารที่ช่วยให้สีติดนะคะ ในการย้อมสีธรรมชาตินะคะ มีการให้สารที่ช่วยให้สีติดเส้นด้าย โดยสารดังกล่าวจะใช้ย้อมสีได้ก่อนการย้อมสี หรือใช้ผสมในน้ำสีย้อมนะคะ สารฝาดหรือแทนนินนะคะ สารแทนนินจะอยู่ในส่วนต่างๆของพืชที่มีรสฝาดนะคะ และขมเช่น ลูกหมาก เปลือกเพกา เปลือกสีเสียด เปียกผลทับทิม เปลือกประดู่ ใบยูคา ใบแมดแอร์ เป็นต้นนะคะ โปรตีนจากถั่วน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ โปรตีนจากน้ำถั่วเหลืองนะคะ ใช้ต้มกับเส้นด้ายก่อนการย้อมนะคะ จะช่วยให้เพิ่มโปรตีนบนเส้นด้าย ทำให้สามารถย้อมสีติดได้ดีมากขึ้น ทางญี่ปุ่นจะชุบผ้าไหมด้วยน้ำถั่วเหลืองก่อนเสมอนะคะ แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ ยิ่งทำให้สีติดมากนะคะ ในญี่ปุ่นการใช้สีธรรมชาติทั้งหมดนะคะ แช่เส้นด้ายด้วยน้ำถั่วเหลืองเสมอนะคะ เกลือแกงนะคะ จะใช้ผสมกับน้ำสีย้อม เพื่อช่วยให้สีติดเส้นด้ายได้ง่ายขึ้น การย้อมสีเส้นไหมนะคะ จะประกอบไปด้วยการย้อมสีธรรมชาตินะคะ โดยส่วนใหญ่ได้มาจากส่วนต่างๆของพืชนะคะ เช่น เปลือกไม้ ใบไม้ ผล ลำต้น แก่น ดอกไม้ และรากไม้นะคะ ซึ่งจะมีกรรมวิธีในการเตรียมน้ำย้อมสี และวิธีการย้อมสีที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชและส่วนที่นำมาใช้ในการย้อมสีนะคะ สีสังเคราะห์หรือสีเคมีนะคะ เป็นสีที่มีความบริสุทธิ์นะคะ ของตัวสีมาก สามารถนำสีเหล่านี้มาผสมให้ได้สีตามที่ต้องการและปรับระดับความเข้มข้นของสีได้นะคะ วิธีการย้อมสีทำได้ง่ายและสะดวก สีที่ย้อมได้นะคะ จะมีความสดสวยและความทนทานของสีนะคะ สีสังเคราะห์ที่นำมาย้อมมีหลายประเภทนะคะ แต่ละประเภทจะมีคุณสมบัติของสีย้อม กรรมวิธีการย้อม คุณภาพสีย้อมที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นนะคะ การนำมาใช้จะต้องมีความเหมาะสม การย้อมสีไหมด้วยสีธรรมชาตินะคะ หากต้องการย้อมสีไหมหลายสี จะย้อมสีเข้มก่อนนะคะ ความพิเศษของการย้อมสีไหมด้วยวัตถุธรรมชาตินะคะ คือเมื่อเส้นไหมย้อมติดสีหรือกินสีอิ่มแล้วนะคะ จะไม่ติดสีอื่นอีกนะคะ นั่นคือเมื่อเมื่อเราย้อมสีนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็แก้มัดย้อมออกนะคะ เพื่อย้อมสีต่อไปในส่วนต่อไปตามที่เราวางแผนไว้นะคะ สีที่ย้อมใหม่กับสีที่ย้อมเส้นไหมเดิมจะไม่กลืนกันนะคะ หรือจะไม่เลอะกันนะคะ การย้อมจึงไม่อ่าไม่จำเป็นต้องโอบหรือมัดส่วนที่ย้อมไว้แล้วนะคะ การย้อมสีใหม่ทำให้สามารถย้อมสีได้เร็วขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องกังวลว่าสีที่ย้อมไปแล้วจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ถ้าเราย้อมด้วยสีเคมีนะคะ จะต้องย้อมย้อมสีสีนะคะ ต้องมีการมัดหมี่หรือโอบหมี่อย่างน้อยห้ารอบนะคะ จึงจะได้สีตามที่เราต้องการนะคะ เทคนิคเคล็ดลับในการผลิตนะคะ ในการย้อมผ้าไหมมัดหมี่นะคะ เราจะต้องเลือกเส้นไหมที่มีความสม่ำเสมอนะคะ สอง การสาวไหมหรือการตีเกลียว จะต้องตีเกลียวให้แน่นเพื่อให้เส้นไหมกลมไม่แตกนะคะ เมื่อนำไปทอผ้าไหมจะมีเนื้อที่สม่ำเสมอนะคะ การย้อมเพื่อให้สีติดทนนานและไม่และสีไม่ตกนะคะ ใช้เหล้าขาวหรือน้ำส้มสายชู หรือน้ำส้มสายชูที่เติมเข้าไปนะคะ ผสมกับสีธรรมชาตินะคะ จะทำให้สีติดทนนานนะคะ ในการออกแบบลายโดยการใช้ลายโบราณนะคะ และคิดค้นวิธีการผสมผสานให้ได้ลายใหม่ๆสวยงามมากขึ้นนะคะ เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะคะ ตัวนี้นะคะ ผู้เข้ารับการอบรมจะเห็นแล้วว่าในการย้อมสีผ้าไหมมัดหมี่ให้มีสีติดทนนานนั้นจะมีกระบวนการและวิธีการอย่างไรนะคะ ตัวนี้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ในหลักสูตรระยะสั้นนะคะ จะมีวิดีโอการย้อมผ้ามัดหมี่ที่ถูกต้องให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในบทที่สามนะคะ จะเป็นกรรมวิธีขั้นตอนวิธีการต่างๆนะคะ สามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ สวัสดีค่ะ